สวัสดีนะคะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ แล้วก็รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะดีเจดาวณัฐพัฒน์สอนสิมาเสถียรรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่งานของเรานะคะกับ Unlock Happiness at the Santa's Toy Store ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับงานหน่อยได้ไหม โอ้ วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ โดยวันนี้นะคะทางศูนย์การค้า Megabangna ของเราอยากจะเชิญชวนทุกๆคนเลยค่ะ มาร่วมฉลองความสุขไปพร้อมๆกันนะคะ รวมถึงวันนี้เดี๋ยวเราจะมีการเปิดตัวกิจกรรม Mega Happiness Season 2023 ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยู่กับเราไปยาวๆเลยนะคะ แน่นอนเราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะทราบแล้วว่าเดี๋ยววันนี้เราจะได้เจอกันกับแขกสุดพิเศษด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเราพร้อมแล้วนะคะ ที่จะพาทุกๆท่านนะคะ มาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขครั้งยิ่งใหญ่ มาส่งท้ายปีไปพร้อมๆกันนะคะ กับหลากหลายกิจกรรมค่ะ ที่จะเรียกว่าเป็นการส่งมอบประสบการณ์สุดพิเศษให้กับคุณลูกค้า ทุกเพศ ทุกวัย แล้วก็ทุกไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะ ซึ่งเราบอกเลยค่ะว่าจะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะคะ เป็นต้นไปจนถึง 5 มกราคมนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชน และลูกค้าทุกท่านนะคะ ในนามของผู้บริหาร Megabangna นะคะ ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานเปิดตัว Mega Happiness Season ในค่ำคืนนี้นะคะสำหรับกิจกรรมนี้ทาง Megabangna หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะมอบประสบการณ์สุดพิเศษ ในช่วงคริสต์มาสจนกระทั่งถึงปีใหม่ให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ซึ่งนอกจากความยิ่งใหญ่ของต้นคริสต์มาสทางด้านหน้านี้แล้วนะคะ และความสนุกที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้แล้วเนี่ย ทางศูนย์การค้า Megabangna ยังได้เตรียมกิจกรรม โปรโมชั่น สิทธิพิเศษ และส่วนลดไว้รอต้อนรับลูกค้าตลอดทั้งเดือนค่ะ และสุดท้ายนี้ในโอกาสนี้ดิฉันขอใช้โอกาสนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณ partner ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้เช่ากว่า 900 ร้านค้าที่ไว้ใจแล้วก็ให้ความสนับสนุน Megabangna มาโดยตลอด ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆ 1เชิญค่ะ
Ho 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 ho! Welcome to the Santa's Toy Store! Are you ready for Christmas magical experience? Let Mega Happiness Season begin!
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. All I want for Christmas is you, baby. All I want for Christmas is you.
It away on the night before our favorite holiday. Alright.
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเบลล่าและออสมิกด้วยค่ะ